จุพื้นรถเลยรอบนี้นะ อ่าแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้จากรถ
ตัวใหญ่เนาะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ กำลังติดตามและรับชม ถือว่ามื้อนี้ก็พบกับทีมงานบ่าวปันบ้านนาคือเก่าคือเดิมมื้อนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้ขึ้นป้ายแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ทีมงานขึ้นป้ายมื้อนี้ก็มีอยู่หกคนนะมื้อนี้นะสายรถเลย เส้นทางการเดินทางก็ถือว่ายากลำบากพอแล้ว นะวันนี้ก็สิได้ไปซอยทีมงานเฮานิ้วรถก็รถค่ายแล้วพี่น้องเอ้ย รถจะปีนแล้วพี่น้องเอ้ย รถจะปีนแล้วจากตีนพลังขึ้นเท่านึง ทางมันเง่งแห้งขี้ตมแห้ง ลำบากขนาดทางตรงนี้ นี่ถือว่าลงหอมยังยกล้อลงเลยนะทีนี้นะ ตีนวิดดินข้างนึงโลด นี่ก็เดินทางต่อล้างแข้งล้างขาไปต่อ เงี้ยงเฉลงเฉลงไปโลด ขาอีกแล้ว โอ้ข้ามันถูที่ดิน ต่ออยู่ ข้าขี้ตมเลิกขนาดเลย ทีมงานเท่าหลายคน ตัดไม้เสื้อไม่ไหม้เนาะเฮ็ดทางไม้ ยังค่าอยู่เพราะขี้ตมยังแบบนั้น ตมยังมีแน่น นี่ทีมงานให้ก็ลายได้มันนี่นะ หกคนหลายคนชุกซอยเดียว เพราะมันเป็นห้องเลิกเลยตัดไม้ใหญ่เส้นนี่ ไม้มีท่านได้แจบคักนะมันก็เลยฆ่าพี่น้อง มาฮอดว่างทางแวะตกตัวเก้าตอนนั้นเฮาแวะอยู่พุ่นกะ ปีรถไถก็แตะพอดีบัดนี้นะ ตอนนี้สิได้ถ่ายปีรถไถแล้วก็พอดีพักเช้ากินข้าวตำบักหุ่งนะพี่น้องบัดนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็มันก็สิบสองโมงปลายๆแล้ว อยากกินข้าวแล้วแต่ละคนก็ นะถ่ายบีได้ตำบักหุ่งไปพร้อมมันนะกินข้าวแล้วก็สิได้เดินทางต่อ
มาจักหุ่งนะ ก็มา โอเคไหม จับจะมานะ รูดหรือว่าเฮ้ย
ทีมงานนะก็ว่าเดี๋ยว ซึ่งกินตำมะฮุ่งก่อนบัดนี้พอบีรถ
เจอ เจอผู้นังนี่แซ่บคนไปฮอดด้วยเจอ
บีแตะแล้วก็ถ่ายบีเรียบร้อยก็มาตำมะฮุ่งกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ หัวหน้าเพิ่นเด้ตำมะฮุ่งบัดนี้สีมือหัวหน้าเพิ่น
กินข้าว กินข้าวแต่ที่ใด
โอ้ อ๋อโตแดงสลานอยู่อยู่ครบ
มีปลาแดกมีซบเจอไข่นี่นะมีซบมีปลาแดกอันนี้
คือเอาอยู่มะนาวยามเมื่อกี้กันเนี่ย
ตำใส่กระซาบแล้วมะฮุ่งเลย
นี่แหละเฮากับพ้นทางไปก่อนนี่
ทีมงานกำลังกินข้าว
มามา
กะเพรากับตำมะฮุ่ง
เอาแหงละแซ่บไปนี่เลย
ฉุกเฉินนะอาหารฉุกเฉินกินน้ำทาง มากินข้าวน้ำเดียวทุกคนแซ่บๆได้ตำมะฮุ่งกัน เนี่ยตอนนี้กับทีมงานเราก็ได้
ถ้ามึงพาไป
กินข้าวกินน้ำกระอิ่มน้ำสำราญแล้วพี่น้องในวันนี้นะจะได้เดินทางต่อแล้ววันนี้ เพราะว่าเราจะได้ฮอดจุดหมายปลายทางอยู่ ซึ่งแวะกินข้าวอยู่ ทางนี้นะ
เจอล็อกละ
พอบีแตะได้ท้ายบีแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวเลยตำมะฮุ่งนะอาหารนะมื้อนี้ก็ ตำมะฮุ่งก็มาแต่บ้าน
แซ่บเฉย
แซ่บเสย <laughs> กินอยู่ป้ากินเพิ่นก็แซ่บนะวันนี้อ่ะวันนี้ก็กำลังกะเกมเดินทางต่อแล้ววันนี้ ทีมงานก็ลุยที่ตมเป็นลุยเลยนะ ลงกับพื้นซ้ำเดียวเลย โอ้เลิกเลยหนองเลิก จุพื้นรถเลยรอบนี้นะ มาแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ คอยไปเทะเลเยิน วิทย์ปุ๊ดวันนี้เดินทางต่อ นี่ตอนนี้ทีมงานเขาก็มาฮอดบ่อนพักเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วเดินหอน
เดี๋ยวฟ้าดังตึ้งฮือตึ้งฮือแล้วมาฮอดป้ากับฝนก็จะตกแล้วนะ ก็ทีมงานเขาก็พอเดียวกลางพยางแบบนี้นะ แกงพยางกบเคิงกบรถไว้ก่อน จะหาแผนไปต่อไปต่อมันจะหาไปทั้งเลยทั้งเลยเบิ่งฝนตกก่อนถ้าว่าฝนตกแล้วก็ได้อยู่บนเก้า อยู่บ่อนนี่แหละเนาะ ถ้าฝนบ่ตกเขาก็จะได้ไปหาลัดหายิง ไปยิบมาแล้วตอนนี้นะ โอ้ยฝนยิบแล้วแล้วฝนยิบแล้ว
ไก่
นี่ เดี๋ยวทีมงานเนาะก็หลังจากมาฮอดแล้วก็ กลางผ้ายางผ้าเต็นกลางผ้ายางเรียบร้อยก็ฝนก็ตกพอดีรถนี่นะ ไม่ได้ไปหาอยู่หากินซะวันนี้ทุกคนเลยพอเดี๋ยวนั่งแอนเดียวก็วันนี้ซ้ำฝนเศร้า ถือว่าฝนก็ยังงีบปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นะ เออกับฝนวิเช่าแล้วก็ คือสิได้กินตำมะฮุ่งคือเก้าไว้แล้ววันนี้ นี่ดังไฟทีมงานเนาะกัน
เมนูอีห้าสามมันคือดีได้
โอ้มาฮอดแล้วก็การน้ำบนอยู่บนนอนเลย
เออ อยู่มานอนได้บ่ตกนะ
<laughs> ถ้าฝนตกนี่ นี่มันผู้อู่เอาผ้าเฮ็ดอู่กะ ตามงบน้อย <laughs> งบมีหลาย เอาเครื่องไปดินนี่นะ <laughs> สายมันก็ ลืมเสื้อนะ
พี่เถอะ
ยานทอมือแรงฝันตกกงไม้แล้วตกอู้ปุ๊เท่านั้นละ <laughs> ตอนนี้ก็ฝนก็ ฝนก็เริ่มเศร้าแล้วบัดนี้ ทีมงานเขาก็สิได้แยกย้ายเดี๋ยวไปหาอยู่หากินแล้วบัดนี้พอประเทศนี้มีแนวกินเลยนะเดี๋ยวนี้นะมีแต่มะฮุ่งหน่อยนึงรออยู่ <laughs> ถ้าไม่ได้ได้กินก็คือสิชีวิตมะฮุ่งนั่นละ อ่า อ่ารอลุ้นน้ำเดียวนะ สิได้สิมาอยู่แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำเติบพี่น้องประมาณสี่โมงห้าโมงปลายไปแล้ว ถือว่าทีมงานเราแต่ละคนก็พอเดี๋ยวแยกย้ายกัน ไปหาอยู่หากินนะวันนี้นะ ส่วนก้อยก็ไปกับหัวหน้าปลาซิวนะ แล้วก็ ร้อนร้อนแรงมันก็เหิงเติบพี่น้อง ยังมีพบเพื่อเลย นี่เสียง นกน้อยห้อง ก็เหาะก็มีพบนกใหญ่ก็มีพบ ว่านี่เห็นหางเพิงต่ำๆเลยพี่น้อง อ๋อหางเพิง นี่ งาต่ำๆเลยนะตัวโสดอยู่ โอ้แต่หางมีใหญ่ไปเลย ทำแรงแล้วพี่น้อง นี่ แล้วตัวนึงเลย โอ้มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเลย ถือว่าหลังจากที่ก้อยกับพนาบซีก็เลาะลัดแรงมาแล้วก็ ถือว่าทาการมาเลยนะมานั่งท่าพอดีเห็นแล้วตัวนึง พนาบซีเพิ่นซอยได้แต้มนึงเลยรอบนี้นะมานซ้ำคำแล้วนะ มานซ้ำคำแล้ววันนี้ฮะมันมืดแล้วเฮาก็สิได้พาเดียวหาเลาะการเลาะมือนะวันนี้นะ นะลุ้นน้ำเดียวพี่น้องมันสิได้สิมานใช่ไหม นี่หลังจากการ เลาะมานำทางกันมานี่ละแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตัวแรกก็ได้แล้วตัวหนึ่ง นำทางก็ได้แต้มหนึ่งนี่ เขาตัวหนึ่งพี่น้อง เขาตัวหนึ่งใหญ่แล้วนี่ เนาะมานมาแล้วการมันนี่นะ ฮะลุ้น นั่นก็สิการเลาะต่อไปมันนี่นะ ตอนนี้เราก็มาฮอดทีมงานละ โอ้มามานี่ได้ทีมงานเราก็ได้กระเหาะตัวหนึงนี่
ต้นได้ได้สีมือต้น
ลงทุนผู้ดีได้บ่ได้นะ
อืม
เอ๊ะทีมงานเราก็ พอแต่ว่าได้
ก็มานกคนนกคนบ่
เขา เขาตัวหนึงแล้วก็ แล้วตัวหนึง
มาได้สองคนนี่
แล้วตัวหนึง
เป็นหันแหละ
กบอีได้เลยนี่
กูวิ
โอ้
ไปได้บ่ เอาเลย ตุยเลยนะ
กินเนอะ กินเนอะอยู่กินก็ อยู่กินข้าวนะมวยท่าทางทีมงานละ
คนมาก็มาเนาะ
ก็เรียกว่าหาหมูมาเลย
<laughs> ว่าสิก็เฟ่งเฟ่งบ้าจีหมูบ่วะ
ช้างไหลนะ ช้างอยู่พี่
เชิญ
น้ำค่ำไปเถอะ
เห็นอยู่บ่คอยมากัน
นี่ตอนนี้ทีมงานเขาก็ แต่งเดียวให้อยู่โคกินเนี่ยมันนี่ เดี๋ยวจี้ก็เหาะได้ลกขนนกได้
นี่ว่าเขาโคกัน
โอ้ ซอยเดียวบัดนี้จะกินข้าวแห้งละ บ่ชิมคอยมาเช้ากว่าหมู่นะ
เนาะ
รายการเลาะมาเลยกับวันนี้นะ ว่าสิได้หมูนำทางใช่เนาะ <laughs> เออ
เก้าโมงไอ้สิบโมงจ้ะ
นี่แล้วครับก็เหาะเฮาก็จี้แล้วเรียบร้อยวันนี้นะ
สาม
วันนี้ถือว่าให้หัวหน้าประซี่ว่าได้เป็นพ่อโควันนี้นะ
สามอยู่หมอนี่หมอยา อืมนั่น
สิลาบนกเอ่อลาบแล้วลาบนกแล้วก็ลาบกระเหาะเฮาเดียวเลยอาหารแรง
เอาไว้เสื้อถุงยางไปเลยนั่นนะ
ช่วยก็ได้พักนะ
เฮามื้อนี้นะ
ล้างก่อนบอก
พอพักเฮาเพียบ นี่ผักเฮาก็หลายเลยมื้อนี้นะโอ้มีครบเลย
โน่พักนะ
ยังล้างอยู่
ผักเสริมผัก หอมเปรย์ผักโบครบเลยนะ
โคได้ นะ ไปโคได้ เอาให้กินเอา
โอ้เสียงเฮง ดังเปิ๊กๆแล้วเนาะ
มือแรกแห้งมาเลย
นี่แหละแหกมาน
มาสามคนนะมันเนี่ย สามคนมา
<laughs> ฟักแล้วก็โคโคสุกแล้วก็ ใส่หัวหอมใส่ลาบเฮ็ดลาบเลยนะลาบสุกเลย
ก่อน
ผสมเดียวด้วยทั้งกระเหาะทั้งแลวทั้งนก มันน่าไปได้เป็นเซฟมานี่
วิ่งเข้าไป เป็นคดควัด
คือเฮายางแบบอยู่ในเฮืองมีพุทธ
ชื่อหลายเข้มหลาย
ครับ
นะกระดูก คูบัดเลย ไม่ใช่
โอ้ไฟเขาก็ยังมีลุกอยู่นี่
คือลาบเดี๋ยวนี้ให้บ่
เอาบ่เบอร์มะนาวกะช่วยบ่
โอเคนะ
เออ นี่เจอนี่
อ่า ป่าไฟ เสื้อสุมเสื้อโค ซีนนะถือว่าโคสุกแล้วเราจึงมาปรุงเทิงเสื้อผักโบหอมมานะ
มันคม
ให้มันสุกแล้วก็ใส่ผักโบ
นาวได้
เออ
หอมลาบอ่ะนะ ว่าโคตรจัดจ้านแล้วพี่น้อง
คันเชิดเชิดต้มนะขมเชิดต้มนะเชิดเชิดลาบ
ไม่ได้ไปคือเลย
ถึงมาทางนี้ถึงมาคุ้นกันแล้ว
สุกแล้วเอาน้ำเจอไปดิ
ทึกหินเถอะเห็นบักบานกว่าปี ลองทึกหิน แข็งเดียว
พอเนาะ
อืม
โอ้ย โอ้ยหัวดิ
ไม่ใช่ครับ
เออเพื่อการโดดน้ำ
ผิดกัดน้ำเนาะ
มันที่ดีมันที่ดีชกมาใช่ไหม ปรุงเลย
เพชรตรังจิตนั่นเลย
แล้วมันพริกกระปั้นนะมาดูโคเลยดีกว่าอยู่บ้านคืนอยู่ในเมืองนะมีโคกระปั้นนะ
ฮิตมาแตะเมื่อฮิตอันน้อยๆนั่นถุงสิพันนั้นอ้าวเพชรพอแล้วฮิตนะ
หอมอะไรท่านเชื่อผักอะ
เอาถ้วยลงมา
โอ้จากรถ
เจอตัวใหญ่เนาะเจอตัวใหญ่เลย อ่ะผู้ชายทั้งหมดบ่เป็นหยัง
อ่ะตอนนี้ก็ทีมงานให้กับพระเดียวกินข้าวกินน้ำเลยมันนี่
แคบเลย
อืมจ้ะกินกับลาบกระเหาะ ลาบผสมนะทั้งกระเหาะได้ทั้งนกได้นะ
ที่มือในพาน
มามามากินข้าวแรง
แซ่บๆน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแรกน้ำเดียวแซ่บๆ
เสียไปแล้วตาย
นี่ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็กินข้าวก็อิ่มแล้วทุกคนเลยทางทีมงานนั่นก็
ว่าบ่ห้าร้อยสามร้อยนะ
ว่าจะไปการก็ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตกยิบยับยิบยับมาอีกแล้วปอกแป๊กปอกแป๊กเซอ
ว่าสามร้อย
พามุงนะ ทีมงานเราเมื่อนี้ก็มาขึ้นมาป่ากับหกคนนะ ก็พอเดียวหาอยู่หากินกับมานอยู่ได้ เออได้แล้วได้ได้นกเขาได้กระเหาะพร้อมมาต้นได้เนาะ แล้วก็มาลาบเสือเดียวโอ้มีผักโบหอมเสืออีแซ่บโน่พอแล้วได้มื้อนี้นะ ถือว่าอาหารป่าเฮานี่โอ้ยกินแซ่บจ้ำแจ่วซื่อๆก็แซ่บนะ ฉะนั้นคลิปนี้ค่อยก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ และขอบใจผู้ติดตามนะครับส้ม